นี่อะไรอ่ะ
คอนเฟกไก่
เฮ้ย
คอนเฟกปู
เฮ้ย
คอนเฟกปลา
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ฮะ อะไรนะ
คอนเฟกปลาขนมสุด genius ไม่เค็มไม่ชูรส กรอบอร่อยเข้มข้นถึงใจ สั่งซื้อได้แล้วที่ vgcardshop.com
ครับนะสวัสดีครับวันนี้แอดมินโอปอนะครับวันนี้ก็จะมาพบกับ combo นะ คอมโบครึ่งร้อยนะครับ คอมโบครึ่งร้อยช่วงคอมโบครึ่งร้อย กับแอดมินโอปอนะก็อันนี้นะกับชุดนี้ก็จะเล่นของการ์แกนทัวร์ เบลดเซนทอร์นะครับโดยที่แอดมินนับคร่าวๆได้ถึง70กว่า life point เลยทีเดียวนะ ในมือแรกนะครับในมือแรกเล่นการ์ดประมาณนี้เนะแล้วก็มีการ์ดที่ search จากกองก็คือกาอีคัมมอนนะใบที่ search ก็คือจะ search อันนี้นะครับ โอเคอ่ะมาดูนี่นะ3 gauge นะเริ่มก่อนมี3 gauge นะครับ แล้วก็ ถ้าใครไปดู combo แรกนะมีการ์ดเปลี่ยนแปลงจาก combo 2ใบนะ ใบแรกกับมังกรผู้ลืมตาตื่นนะครับคาริเบิร์นกาด้านะครับ บอกว่าเมื่อการ์ดนี้ stand จากความสามารถของการ์ดนะใน turn นี้การ์ดนี้จะได้รับ critical 1นะถ้าเกิดตก drop ไปก็ถือว่าเป็นใบใหม่นะ แล้วก็มีความสามารถ reboot นะครับ ถ้าเราตีไปแล้ว3ครั้งแล้วเรามี G Boot ครับอยู่ในสนามจ่าย gauge 1 call การ์ดนี้จาก drop ได้นะครับแล้วก็กาอีคัมมอนนะครับเมื่อเรา ตีไปแล้ว3ครั้งหรือสูงกว่านะครับ นำ2ใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้า gauge นะครับแล้วก็หากเรามี G Boot อยู่ในสนามแล้ว call มังกรเทพที่เป็นไซส์1หรือต่ำกว่าจากกองโดยจ่าย call cost แล้วได้จั่ว1ใบด้วยนะครับก็นี่เป็น2ใบใหม่นะถ้าใครไปดูคลิป combo อันแรกนะ combo แรกน่าจะได้50กว่า life นะอันนี้ได้เยอะกว่าอีกนะครับเป็นเท่าไหร่นะมาดูกันนะครับ โอเคนะครับก็ เรามี3 gauge เท่านั้นนะครับสิ่งที่เราจะลงไปนะ เราจะลงนี้นี่จ่าย2 gauge นี่จ่าย gauge 1นะครับจ่าย3 gauge หมดไปแล้วแล้วก็อีกใบหนึ่งเราจะลงไปนี้ นะครับ แล้วก็ทำการ G boot ไม่ต้อง G boot ก่อนต้องใช้นี้ก่อนนะเพื่อที่จะกาง barrier กัน ยิง life บาง barrier ยิง life อันนี้2ใบนี้เก็บไว้ในมือนะครับ แล้วเราก็จะตีไปเลยนะตีไปเลย อันนี้ตีไปก่อนคนละ3รอบปั๊บปั๊บปั๊บ นี่จะ stand มา2รอบนะได้2 gauge นะ แล้วก็อันนี้ตีไป3รอบนะยังไม่ใช้ความสามารถดาบนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถของกาอีคัมมอนนะครับกาอีคัมมอน คอนี้จากกองครับได้อีก2 gauge นะ ได้2 gauge call นี้จากกองครับ ฮึบอันนี้ลง drop นะแล้วก็ตีไปแล้ว3รอบตีไปเลย3รอบครับปั๊บปั๊บปั๊บนะตีครบ3รอบปุ๊บ ก็จะ call เผ่ามังกรเทพจากมือเราได้นะครับ call เผ่ามังกรเทพปั๊บปึ๊บแล้วก็อันนี้ใช้ไปแล้ว ตีอีก3รอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะนี่จ่าย gauge แล้วก็ค่อยใช้ความสามารถของดาบนะครับ stand ตีรอบสุดท้ายครั้งที่4นะ แล้วก็อันนี้ตีเสร็จทำลายนะ แล้วก็อันนี้ก็จะตีอีก3รอบ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ไม่พอนะ สามารถจ่าย1 gauge ได้อีกนะครับนี่ reboot นะจ่ายอีก1 gauge ลงมาเลยชึบ แล้วก็จะตีอีก3รอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ ดับได้กี่รอบกันบ้างนะ ตีเยอะมากๆเลยนะ combo เยอะมากๆเลยนะแล้วก็มีการเรียกการ์ดจากกองด้วยมี gauge เหลืออยู่ด้วยนะครับมานะตี combo ก็จะเป็นประมาณนี้นะมานับ damage กันดีกว่านะครับช่วงคิดเลขกับแอดมินโอปอนะครับคิดเลขกันนะ มาก่อนอื่นนับ damage ของใบนี้กันดีกว่าครับว่า Invitation นับ damage ได้เท่าไหร่นะ มีตัวที่ตีอยู่4ครั้งนะอยู่3ใบก็คือ3ใบนี้ อันนี้ตีไป3ครั้งนะอันนี้มีโดดมาตีจาก drop อีกรอบหนึ่งนะเอามานับนี่มีตี2ครั้งนะครับอันนี้ไม่ใช่ damage นะ มานับ damage อันนี้กัน นี่ตี4รอบนะครับอันนี้ตี3รอบ3รอบอันนี้ตัวล่างเงาเนะตี2ครั้งก็ตี3รอบเหมือนกันนี่ตี3รอบนะครับก็ตี4คูณ3 12 3คูณ4 12อันนี้ใบนี้ทำ damage ไป24หน่วยนะครับ24หน่วยแล้วก็อันนี้ยิงความเสียหายจากความสามารถของตัวเองอีก3หน่วยก็คือ จากความสามารถอย่างเดียวคือ27หน่วยนะ27หน่วย โอเค แล้วก็อ่ะตัวนี้คิด damage ยากนิดนึงนะก็คือตัวนี้จะตีครั้งแรกเนะจะ2ครั้งที่2จะเป็น3ครั้งที่3จะเป็น4นะครับ2 3 4บวกกันได้9เนะเท่ากับตีไป2 triple attack 2รอบอันนี้ทำไป18นะอันนี้ก็ triple attack เนะอันนี้ก็ง่ายเนะอันนี้6อันนี้3อันนี้9 18บวก9ก็เป็น27นะ แล้วก็อันนี้ตีเป็นคนละ4รอบนะครับอันนี้6คูณ4 24ก็จะเป็นทั้งหมด27อันนี้27จาก damage นะอันนี้27จากการตีอันนี้แล้วก็24จากอันนี้เป็นเท่าไหร่ นะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับตีแรงกันมากๆเลยนะ27 27แล้วก็24เนะตกเป็นเท่าไหร่นะ74เนาะ74 life point เลยนะครับโอเคนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะใครมีแนะนำ combo อะไรแรงๆเนะ combo ครึ่งร้อยก็ลองมาคอมเมนต์บอกแอดมินโอปอได้นะเงื่อนไขคือใช้การ์ดในมือ7ใบนะการ์ดที่จั่วขึ้นมาใหม่ไม่นับนะครับนะแต่ใช้การ์ด search จากกองล็อกตัวได้นะ ก็คือใจมือ7ใบแล้วก็3 gauge กันเลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง VG Card Shop กันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย